มึงเอางั้นจริงเหรอ เออ เนี่ยปกติมันต้องตายแล้วถ้าเป็น patch เก่าอ่ะไอ้เหี้ยหนวดมันต้องฟาดอีกรอบ ผมมี live stream แล้วนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์ประมาณสามทุ่ม ส่วนเสาร์อาทิตย์ก็เป็นช่วงเย็นมาดูกันได้ ตัวตามตัวใหม่ๆยากครับเดี๋ยวนี้ ใช่ครับเพราะว่าตัวเก่านี่มันคือมันต้องได้รับการแบบปรับ อันนี้ตั้งแต่มันปรับ patch มาเนี่ย ผมก็รอส่องในทวิตเตอร์ตลอดเลยนะ คือกูดออยากรู้ patch หน้าแล้วแบบ Illaoi จะปรับเหี้ยอะไรบ้าง รู้สึกว่าแม่งมันโดน nerf มาเยอะอะกูเห็นคือไม่ได้รู้สึกคนเดียวด้วย ไอ้ต่างชาติแม่งก็คอมเมนต์อังกฤษเหมือนกันว่าแบบเอ้ยเหี้ย Riot เมื่อไหร่จะ buff Illaoi วะ ขนาดโยลิกอะไอตัวที่มันไม่คิดว่าจะได้ลงแข่งอะนักมันยังปรับให้นักแข่งไปหยิบกันได้มึง แต่ตัวเชี่ยนี่ไม่เคยปรับเลย กูจะได้มีโอกาสเห็น Illaoi ในแข่งก็ไม่น่ามีเท่าไหร่ ถ้าถ้ามันยังไม่ปรับ skill อะอย่างน้อยถ้ามันผมว่าถ้ามันปรับแบบฟาดความเร็วหนวด ให้มันเท่ากับตอนที่มัน ulti อะแบบกด W แล้วหนวดฟาดแบบเร็วเท่าตอน ulti ฟาด ผมว่าก็พอมีสิทธิ์ได้อยู่นะ คืออย่างน้อยก็มีความหมายหน่อยที่แบบกูอยู่ใกล้หนวดแล้วอะโดนรันเบดน่าจะเป็นความคิดที่ดี Illaoi เมื่อไหร่จะ buff วะ มึง buff ไปสัก tier สองก็ได้ไม่ต้อง tier หนึ่งเราจะมาวางหนวดเล่นกันมึงเอ้ยเฮียมึงอะไรเนี่ย อะไรอะ คือ คือมึงจะคือมึงจะ proxy ก็ไม่ใช่ แต่มันเป็นป่าไงถ้ามันเป็น top ก็ว่าไปอย่าง กูหวังมากเลยว่า Riot เมื่อไหร่จะปรับ proxy lane วะตั้งแต่พอแม่งมีคนเอาเทคโนโลยีนี้มานี่คือแบบมึง proxy กันทุกคนนะมากันเลนมันทดสอบหน่อย เราจะตีแล้ว W ถอย เนี่ยแหละ combo กูง่ายดี อ่า ทุบฟรีรอบหนึ่ง ทุบไปรอบหนึ่งเจ็บนะเจ็บนะเจ็บ เดี๋ยวกูจะเวลสองแล้ว มันก็จะเวลสองเหมือนกันเดี๋ยวกูอัพอีเมื่อไหร่เมื่อไหร่อ่อนปรับดึงทะลุ minion วะกูแม่งเริ่มหัวร้อนแล้ว กูดึงอะไรของกูเนี่ย ทุบไปหนึ่งที กูดึงไม่โดน มาเวลสามไอสัตว์มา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 มึงมาหากูหน่อย วัดวัดเปล่าน้อง พี่ดึงวิญญาณออกจากกากขนาดนี้ เฉพาะวันนี้นะ วันนี้กูรู้สึกว่ากูดึง skill shot กากมาก อู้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 เกือบหมาไอสัตว์ <laughs> เล่นแบบเสี่ยงตายชิบหายไปอ่ะผมว่าเมื่อกี้ผมก็เล่นพลาดเยอะอยู่นะ แต่ว่าดวงดีดวงดีไปหน่อยเอา Presence of Mind มารู้สึก mana แม่งก็ยังน้อยอยู่ดี มึงแฟดไปแล้วกูจำได้ฮ่ามึงฆ่ากูไม่ได้หรอก นี่ดึงแบบดิจิตอลดึงแบบบลูทูธ มึงไม่ดัน creep อะไรสัตว์ ฟาดไปดิน้องมาเปล่า อยากตีหนวดจนใจจะขาดยอมเสีย skill ไอ้ยาฟาดไม่โดนกูนึกว่าฟาดจะโดนลาดเปล่าจะเอ๋กด control สามหลอกอันฮ่ากูดึงโดน มึงเอางั้นจริงเหรอ เออเนี่ยปกติมันต้องตายแล้วถ้าเป็น patch เก่าอ่ะไอ้เหี้ยหนวดมันต้องฟาดอีกรอบไอ้เหี้ยพอ cooldown กูเหลือสามวิเอ้ยไม่ไม่ฟาด debuff เหลือสามวิอ่ะ จบเลยชีวิตกูไอ้เชี่ยแล้วอดมึง buff เหอะไอ้เชี่ยกากขนาดนี้แล้วอ่ะไม่หนึ่งมันจะไม่โดนมันได้ อี เอ็กซ์ พี อ่ะแต่มันไม่ได้ creep ไม่โดนว่ะเอ้ยอย่าอย่าอย่า เดี๋ยวกดตีแต่กูไอ้เชี่ยแม่งกูรู้สึกตัวมันกากมากเลยตอน ตัว Illaoi กูเนี่ยกลับแล้วพอการเลนไม่ตายการเลนก็จะ regen เรื่อยๆ แล้วกูทำอะไรได้กูก็กลับบ้านดิรออะไรไอ้เชี่ยแม่งกากชิบหายเลยตอนเนี้ยกูรู้สึกตัวละครกูอะตามหลักแล้วต้องตายใช่มันต้องคือมันคือ skill E อะคือข้างล่างวิญญาณแตกอะหนวดมันจะฟาด auto เว้ยแล้วก็คือ debuff ตอนแรกมันเหลือมันสิบวิใช่ไหมมันก็จะฟาดประมาณสักสองถึงสามรอบไอ้เหี้ยนี่คือ ฟาดรอบเดียวแล้วก็คือจบแล้ว จบแล้วหนวด auto กูไอ้เหี้ยคือกูรู้สึกว่ารางวัลแห่งการดึง skill shot โดนของกูตอนนี้แบบศูนย์มันไม่ได้คุ้มอะไรเลยกับการมึง buff ratio มา ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ดี เนี่ยไอ้เหี้ยแบบกูรู้สึกดูโง่มากเลยตอนนี้ตัวละครกูเนี่ยมันจะปล่อยแบบเหมือนลามัดป่าวะกูเห็นลามัดมันปรับมารอบนึงอ่ะไอ้นี่มันเอาไว้เจอตัว เอ พี แล้วหลังจากนั้น Riot ก็ไม่ยุ่งกับลามัดอีกเลยกูเห็น Illaoi กูจะเป็นแบบนั้นไหมเนี่ยกูแบบรอ patch หน้าถ้า patch หน้ากูยังไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรก็คือกูกูกูทำใจแล้วว่า ตัวกูโดนปล่อยทิ้งกด control สามหลอก control สามหลอกแล้วก็ดึงไม่โดนกูหลอกทำไมมันเนี่ย อย่างน้อยก็ Q โดนวะ กดเทียแมนนะ damage หลักน้อยหลักหลักหน่วย ไอห่ากูตี minion เทียแมนเต้งแล้วก็ โดน หมั่นเคี้ยวไหวสัตว์ทุบหน่อย อืมมันจะกด ulti เร็วๆเนี่ยแหละกูรู้ว่า อ๋อ สัตว์ขอไฟอีกทีนึงนี่ อุ้ย แต่กูไม่คิดเมื่อกี้ว่าช็อตนั้นการเลนจะตายนะ ratio ห้าเปอร์เซ็นต์เห็นผลวะสมมติว่าหนวดกูความเร็วฟาดเท่าตอน ulti กูว่ากูน่าจะแบบน่าจะเล่นง่ายขึ้นอันนี้แบบมันเสนอ Riot นะแต่ว่ามันจะโกงไปป่ะหรือมึงจะเอาอีกแบบโกงกว่าก็คือแบบ ดึงทะลุ minion ไอ้เชี่ยนี้กูว่าน่าจะโดนประท้วงแน่ๆไอ้เหี้ยรวมพลคนเกลียด Illaoi บุกประท้วงหน้าสำนักงาน Riot ไม่โดนอีกแล้วดีนะป่าไม่มาไม่งั้นกูโดนแทงไม่ถูกใจใช่แทงอาจจะรวมตัวประท้วงเลยก็ได้
Will soon fall.
อ่าดึงโดนดึงโดน อืมอืมอืมฟาดฟาดเข้าไปฟาดเข้าไป อ่ะดึงวิญญาณเฮ้ย มันโยกมันโยกแบบเมสซี่มันหลบได้กูฟาดไปโดนอีกเคลียร์แมตช์หน่อยไหม ชิมเคลียร์แมตช์หน่อย กูทุบแบบ auto ไอ้เชี่ยกูดึงช้าไปกูรู้แล้วว่ามันจะโยกหลบแต่กูดึงช้าเกิน มาเปล่า เหมือน combo หลายๆอย่างของกูมันหายไปหมดเลยไอ้ที่ตั้งแต่มึงปรับมาเนี่ยมานากูจะหมดแล้วเนี่ย เอ้ยเบเบ้นี่มันพิวอ่ะ ทำไมตัวกูกากอย่างนี้ มันจะ proxy lane บอกว่าวะ อ่ะ อะไรอ่ะ เคนน้อยมา โอ้ เมื่อกี้เหมือนใครแฟดวะคาเลนแฟดเหรอ กูเข้าใจแล้วว่าทำไม win rate กูมัน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวละครกูเนี่ยเมื่อกี้รู้สึกดูโง่มากโดนเอเคไล่ทุบเพราะว่า skill cooldown ยัง cooldown อยู่กูตีใครเข้าบ้าง ดึงแบบไม่สนคลิปที่อะไรทั้งนั้น อะไรอะอะไรอะมึงอะไรอะอะไรอะอ๋อ มึงมายังไงอีกเนี่ยโอ้มีแต่ทีม เอาอีกแล้วทีม diff อีกแล้วอะไอ้เหี้ยทีมแม่ง diff ชิบหายเลยอืมอืมอืม กูดึงวิญญาณโดนทำไม กูดึงวิญญาณโดนทำไม เฮ้ยเก็บงานดิโอ้โห อี คิว ตัวอย่างนี้ รู้สึกดูโง่จัดๆ please อ่าตาย เลนบนมีแต่คนแวะเวียนมาเป็นเรื่องปกติครับมิดแกปซับแกปไมซีเอสเยอะกว่ามึง กูโชวี่โชวี่ว่ะ อืมอืมอืม กูเล่นสุดชีวิตแล้วให้กูได้เหอะหรือว่ายังมีแสงสว่างรอเราอยู่กูว่ามันต้องมีคนมาแวะเวียนหากูแน่เลยแต่ช่างแม่งตายก็ตายเฮีย นั่นไงศาสตร์กูพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเฮีย อือโดน ปล่อยเมาส์ไอ้เฮียมันมาแล้ววะพ่อหนุ่มการเลงกล้ามโต มาเปล่ามาเปล่าน้องมินเนี่ยนเยอะอย่างนี้ ไม่ดี เวลาเล่นเราอีกเวลาถ้าอีกฝั่งมาแบบพร้อมกับมินเนี่ยนกองหน้ามันเล่นยากนะเพราะว่าจะดึงวิญญาณก็ดึงไม่ได้ไอ้เหี้ย โอ้ อย่างน้อยลากไปตายหนึ่งตัวเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนใบจนตายอ่ะใบกันเลยนี่มันประมาณเท่าไหร่วะสองวิหนึ่งจุดห้าวิปุ่มเขียวมาเราพร้อมกดยังไงครับ กูไปเปิดกูก็กลัวตายไงไม่รู้ กูน่าจะยกหลบ เราไปรอใหม่กันตาหน้ากันดีกว่า
หาย
อ่านี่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 
พยายามจะ
มาแล้วมาแล้วสัตว์
Taste of Spirit ก็คือ skill E ปรับระยะเวลาการโจมตีของหนวดหมึกจาก ห้า สี่ สาม วินาที คืออย่างนี้ ปกติเนี่ยเวลาเราดึงออกมาเนาะดึงวิญญาณออกมาปั๊บหนวดมันจะฟาดก่อนทีนึง
อ่าเขาอธิบายถูก
แล้วตอนเนี้ย มันมี delay ปัจจุบันมี delay ก็คือเลเวลหนึ่งเจ็ดสิบสามเลเวลหนึ่งมันจะ delay ห้าวิกว่าจะทุบอีกทีหนึ่งมันนานมาก กว่าจะงอกมาทุบอีกอะ skill E ดึงกลับมาเสร็จ ถ้าเราตีวิญญาณนั้นอะจนตาย มันจะกลับเข้าไปใส่ตัวศัตรูถูกป่ะ แล้วมันจะมีหนวดขึ้นข้างๆศัตรูแล้วฟาด ซึ่งไอ้ delay ของไอ้หนวดที่งอกขึ้นมาเพื่อฟาดนั้นอะห้าวิ ตอนเนี้ยมันเปลี่ยนเป็นสี่วิในเลเวลแรกๆนะครับ
ไม่ไม่ไม่อันนี้กูว่าเริ่มมึงมึงเริ่มมึงเริ่มอธิบายผิดแล้วอันนี้กูว่าตอนแรกเหมือนเหมือนมึงจะอธิบายถูกนะแต่ว่าหลังๆกูว่ามึงเริ่มอธิบายผิดแล้วคือแบบไอระยะเวลาโจมตีอันนี้คือผมอัดคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวค่อยลง
ก็คือมันทำให้เก่งขึ้นในช่วงต้นเกม
ไอระยะเวลาโจมตีของหนวดอะไอห้าวิสี่สามสองมันหมายถึง มันไม่ใช่ตอนร่างวิญญาณแตกเว้ยมันหมายถึงตอนที่มึงดึงวิญญาณโดนอะแล้วแบบไอเชี่ยหนวดอันนี้สมมตินี่คือร่างวิญญาณที่มึงดึงโดนนะอ่ะมึงดึงมึงดึงเนี่ยอันนี้คือร่างนี่คือร่างทรงอันนี้คือหนวด หนวดเนี่ยมันจะทุบเว้ยใส่ไอตัวร่างวิญญาณนี้ ปุ๊บ คือก่อน patch คือก่อนที่มันจะปรับวันเนี้ย patch เก่าอ่ะ เอา E เวลแรกนะมันจะฟาดรอบเดียว แล้วก็ไม่รอบที่สองนี่คือฟาดไม่ทันละคือร่างหายไปก่อนเพราะร่างมันจะอยู่เพราะร่างทรงมันจะอยู่ประมาณน่าจะเจ็ดวิเจ็ดวิเออคือหนวดเวลแรกอ่ะมันจะฟาดได้ทันรอบเดียวแต่ จากที่กูลอง patch เนี้ย ไอเชี่ยหนวดคือกูลองดึงวิญญาณเอาแค่เวลสามแล้วกูอัพ คิว ดับเบิลยู อี อ่ะกูดึงวิญญาณนี่คือร่างทรงอันนี้คือหนวดนะมันฟาดหนึ่งสองคือมันฟาดทันเว้ยคือมันฟาดทันอันนี้คือมึงอธิบายผิด
เกมแล้วแหละ
ไอสัตว์ กูแบบเชื่อใจมากเลยนะ
แต่ว่าที่ผมสงสัยคือระยะเวลาร่างทรงเนี่ย มันเหลืออยู่แค่ สามวินาทีจากสิบ ผมก็เลยสงสัยว่าแล้วกูจะ
เออแล้วกูกูอยากอธิบายว่าไอการที่มันปรับมาสี่สามจุดห้ากับสามวิอ่ะ คือมันดีแค่เวลแรกจริงๆนะเว้ยคือมันแค่ฟาดแบบมันฟาดได้สองรอบจากปกติมันฟาดรอบเดียวไอไอแบบสามจุดห้ากับสามวิมันแค่แบบมันเร็วขึ้นนิดนิดนึงแต่มันไม่ได้ช่วยอะไรเยอะคือมันสุดท้ายยังไงมึงก็ฟาดได้แค่สองทีไม่ไม่สามารถ ครั้งที่สามนี้มันไม่มีอ่ะใช่ใช่ต้นเกมมันจะมันจะเก่งขึ้นมันนิดนึง <laughs> อันนี้คือแค่แค่เนี้ยและที่เหลือนี่คือมึงแบบโดนโดนแบบ nerf หมดเลยอ่ะเออ
But we cannot lose control.
When we feel like the world is against us, we're trying to find ourselves without the defining words. We can no longer hold on to what only makes us hurt.